สถานะไม่เปลี่ยนยังอยู่ขั้นตอนที่สองเลย ยังไม่ไปถึงสถานะขั้นตอนที่สามแล้วจะได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทเหมือนกับคนอื่นไหม วันนี้มีคำตอบมาฝากคุณผู้ชมค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศที่ลงทะเบียนในการเข้าร่วมโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ หลายคนนะคะยังอยู่ที่สถานะขั้นตอนที่หนึ่ง หลายคนยังอยู่ที่สถานะขั้นตอนที่สอง หลายคนนะคะไปถึงสถานะขั้นตอนที่สามแล้วนะคะคุณผู้ชม ทีนี้มีพี่น้องประชาชนหลายคนสอบถามเข้ามาในช่องว่า แล้วขึ้นสถานะขั้นตอนที่สองตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมเป็นต้นมา ตอนนี้สถานะยังไม่เปลี่ยนเลย สรุปแล้วจะได้รับสิทธิ์ลงทะเบียนสำเร็จผ่านโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐหรือไม่ แล้วแต่ละสถานะสถานะหนึ่ง สถานะสอง สถานะสาม ขึ้นไปอยู่ในสถานะที่เท่าไหร่ถึงจะเป็นผู้ที่ลงทะเบียนสำเร็จ แล้วก็รอตรวจสอบสิทธิ์ว่าเป็นผู้ที่ผ่านเกณฑ์ วันนี้มีคำตอบมาฝากคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ หลายคนเป็นกังวลใจในเรื่องของการตรวจสอบขั้นตอนสถานะในการลงทะเบียน รับสิทธิ์ผ่านโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท หลายคนก็บอกว่าอ้าเพื่อนได้ไปถึงสถานะที่สามแล้ว แต่ทำไมพี่ยังอยู่ที่สถานะที่หนึ่ง พี่ยังอยู่ที่สถานะที่สอง ค้างอยู่หลายวันแล้วนี่ สรุปแล้วจะได้รับสิทธิ์ไหม หรือว่าลงทะเบียนสำเร็จหรือไม่ ต้องบอกว่าหลังจากที่พี่น้องประชาชนทุกคนลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็ยืนยันตัวตนสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ทุกคนนะคะจะได้รับสิทธิ์ในการตรวจสอบรับรองสิทธิ์ในการระบุแล้วก็ดาวน์โหลดข้อมูลผ่านสถานะที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชม หลังจากนั้นนะคะก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่สอง หากมีการตรวจสอบสถานะเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะเข้ามาสู่ขั้นตอนที่สอง แล้วขั้นตอนที่สองหลายคนอยากรู้ว่าทำไมค้างนานจังเลย ตรวจสอบนานจังเลย สถานะขั้นตอนที่สองคืออะไร หมายความว่าอย่างไร สถานะขั้นตอนที่สองก็คือเรากำลังตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งระบบอยู่ระหว่างการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลส่วนบุคคล ตามทะเบียนราษฎร์ของกรมการปกครอง เพื่อท่านเข้าสู่ขั้นตอนในการตรวจสอบสิทธิ์ต่อไป หรือว่าจะปิดแอป หรือว่าไม่ใช้งาน หรือว่าเข้ามาตรวจสอบภายหลังก็ได้ ว่าสถานะจะเปลี่ยนเป็นสถานะที่สามหรือไม่ เพราะฉะนั้นใครอยู่ที่ขั้นตอนที่สองไม่ต้องตกใจนะคะ จะมีการตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคลของเรา ตรวจสอบความถูกต้องว่าชื่อนามสกุลของเราใบหน้าของเราตรงกับทะเบียนราษฎร์หรือไม่แบบไหนอย่างไร ถ้าหากมีความชัดเจนตรวจสอบเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ก็จะวิ่งไปที่สถานะที่สาม หรือว่าขั้นตอนที่สามนั่นเองค่ะ ส่วนขั้นตอนที่สาม เป็นขั้นตอนที่ยืนยันตัวตนลงทะเบียนสำเร็จแล้วนะคะคุณผู้ชม ตอนที่สาม ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ใครที่ยืนยันตัวตนสำเร็จมาถึงขั้นตอนนี้นะคะทำการตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็ยืนยันอัตลักษณ์พร้อมกับสร้างบัญชีผู้ใช้แล้ว ก็จะเป็นการสร้างบัญชีผู้ใช้รหัสผ่านแล้วก็พินโค้ดเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วถือว่าลงทะเบียนสำเร็จแล้ว ซึ่งในขั้นตอนนี้ค่ะได้รับสิทธิ์ในการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งจะผ่านหรือไม่ผ่านต้องรอตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นสถานะที่ หนึ่ง สถานะที่ สอง สถานะที่ สาม หากลงทะเบียนได้รับสิทธิ์ในสถานะต่างๆ แล้วไม่ต้องตกใจนะคะ ระบบตรวจสอบข้อมูลให้เราอยู่อาจจะช้าหน่อยเพราะว่าคนลงทะเบียนเยอะ หรือใครได้รับสิทธิ์ก่อนก็ถือว่าโชคดีไป เพราะฉะนั้นถ้าหากขึ้นสถานะที่ สาม หมายความว่าเราลงทะเบียนสำเร็จ แล้วเราก็จะเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท รอตรวจสอบผลการลงทะเบียนค่ะ ส่วนการเติมเงินนะคะคุณผู้ชมจะไปเติมอีกครั้งหนึ่งในไตรมาสที่ สี่ ท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์แจ้งชัดถึงประเด็นนี้ว่าไม่เกิน สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้แน่นอนค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ